โมเมนต์น่ารัก นิโคล กอดล่า น้องทิกเกอร์ ส่งลูกชายลุยงาน เรียกได้ว่าเป็นไอ้หนึ่งคุณแม่หน้าเด็กตลอดกาลเลยก็ว่าได้สำหรับนิโคลเทริโอคุณแม่ของ น้องทิกเกอร์อดีตภรรยาของแมวจิรศักดิ์หากใครที่เป็นแฟนคลับก็จะได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักของพ่อแม่ลูกที่อยู่ด้วยกันในโอกาสสำคัญต่างๆโดยล่าสุดนิโคลเทริโอได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับลูกชายพร้อมกับระบุข้อความว่า First International Business Trip Tiger Telogenes จี เอ็ม เอ็ม Grammy เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิกิติเกอร์ซึ่งแปลเป็นไทยว่า การเดินทางเพื่อธุรกิจระหว่างประเทศครั้งแรก ทิกเกอร์เทียรี่จีเนส จี เอ็ม เอ็ม Grammy เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิกิติเกอร์บอกเลยว่าอนาคตไกลแน่นอนจ้าทั้งหล่อทั้งเก่งแบบนี้ ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้น้องทิกเกอร์เดินทางปลอดภัยด้วยนะคะ